สวัสดีครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นแปลงดอกไม้หน้าวัดสี่แยกเจริญพร ซึ่งเป็นนโยบายของหลวงปู่เทพนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พระอาจารย์กำลังเตรียมพื้นที่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพระอาจารย์พร้อมรับพร กับพระอาจารย์ก่อนปีใหม่เลยนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับผม
เจริญพรโยม
พระอาจารย์ครับแปลงดอกไม้เนี่ยมาตามนัดไหมคิดว่า
เอ่อมาแน่นอน อาจจะมาก่อนกำหนดด้วยซ้ำเถอะ
ทำไมครับพระอาจารย์
อ่าเพราะว่าถ้าทานตะวันเนี่ยเราไม่มั่นใจเพราะตอนนี้การพุ่งตัวของเขานี้ค่อนข้างจะเร็วมากเลย
ครับ
ส่วนดอกไม้พวกนี้เขาเราใช้วิธีปลูกแบบสมัยใหม่
คือ
เอ่อ
เพราะจากที่อื่น
เพราะจากที่อื่นจากต้นเล็กๆเราซื้อเขาต้นละบาทบาทห้าสิบเนี่ย
ครับ
อ่าแล้วมาปลูกเนี่ยการดูแลของเขากว่าจะได้โตแล้วกว่าจะเริ่มออกมาแบบเนี้ยใช้เวลาเป็นเดือน
ครับ
อ่าเป็นเดือนเนี่ยกว่าจะได้ขนาดเนี้ย
ครับ
แล้วก็ตายครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งซ่อมแล้วซ่อมอีกดูแลรักษาต่างๆเนี่ยยากมากแล้วเราไม่ใช่มืออาชีพต้องเข้าใจนะ
ครับ ครับ
แค่พอมีความรู้นิดหน่อยแล้วก็ให้ญาติโยมมาช่วยกันคนงานมั่งอะไรมั่งมาช่วยกันปลูกเนี่ยกว่าจะทนุถนอมมานะประสบการณ์สอนไว้ว่าใช้วันเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไม่คุ้มแล้วใจไม่คุ้มอะไรไม่คุ้มเปลี่ยนใหม่
ครับ
เราซื้อต้นละ เอ่อเจ็ดแปดบาทมาเลย
ครับ
ซื้อมาต้นละเนี่ยต้นละเจ็ดบาท
ครับ
ซื้อมาปลูกวันนี้ออกดอกวันนี้เลย
เป๊ะใคร
ปลูกวันนี้พรุ่งนี้ออกดอกเลย
ใครจะคิดว่าเป็นการสิ้นเปลืองนะครับ เพราะว่าสนับสนุนเกษตรกรอีก
ไม่ใช่แค่นั้น คุ้มกว่าราคาเนี่ย
ครับ
จากบาทห้าสิบเจ็ดบาทเนี่ยเราย่นเวลานั้นมาปุ๊บปุ๊บวันนี้เลยและโอกาสเขารอดเนี่ยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นห้าสิบห้าสิบวันเวลาที่เราต้องบำรุงไปนะค่าคนงานค่าน้ำค่าปุ๋ยค่ายาค่าจิปาถะเอามาบวกลบคูณหารแพงกว่าซื้อแบบนี้
ครับ
ใช้ปลูกแบบนี้เลยต้นเนี่ยเราซื้อมาต้นที่มีแบบนี้เลยมาปลูกวันเนี้ย
ครับ
นี่เพิ่งจะปลูกไปเมื่อวานนะวันนี้ออกดอกแล้ว
ครับ
ปลูกวันนี้พรุ่งนี้ออกดอกเลย
นี่นะ
แต่ใช้ปลูกแบบสมัยใหม่และโอกาสรอด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
พระอาจารย์ครับ หุ่น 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 หุ่นต่างๆที่เอามานี้เด็กชอบไหมครับ
โอ้โหชอบเลยไอ้ฮัก เอ่อแต่ว่าเด็กเขาลูกศิษย์เขาไปทำสีบอกฉีกแนวมั่งอ่า
อ๋อ ไม่อยากให้
ในมังกร
ไม่อยากให้ซ้ำปีนะ ปีที่แล้ว
ไม่ใช่อ่าของเก่าเขาว่ามันดุไปเออเอาแบบคิกคุบ้างกับว่านะเอาเอาเอาแล้วแต่พวกเองเลย
อ่า อันนี้มีมังกร
อ่ามังกรแล้วเดี๋ยวที่เหลือถึงจะเอามาวางเพราะว่าเออโดยเฉพาะรถคลาสสิกเอามาลงเร็วเกินเออมีพวกมือบอลมาทอดอะไรไปขายหมด
เอ้า
เยอะมาก
เฮ้ย
อะไรเราให้ทุกปี มันเป็นรถที่ญาติโยมเขาถวายมาเขาก็อยากให้
นี่นะ ครับ
คือมันรถเป็นรถคลาสสิกที่เขาอยากอนุรักษ์ไว้ แต่ว่าเห็นวัดเออมาจอดแล้วได้มาเขาก็เลยยกมาไว้วัด เพื่อให้วัดเนี่ยได้มาจอดให้คนได้เซลฟี่ถ่ายรูป แต่รถคันนี้เป็นรถที่เขารักมากอะไรเงี้ย มีประวัติต่างๆ อาจจะไม่เพราะรถคันนี้แหละ ที่เขาเคยพ่วงนะจนแฟนจนกระทั่งได้มาเป็นเมีย ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกเอ้ยรถคันนี้เลยกูได้เมียมาอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
รถคันนี้นะย่ากับยายเคยทำอากินด้วยกันมาพอมีรถสามล้อไอ้รุ่นเก่าที่มีทะเบียนอะไรเงี้ยนั่นนะของปู่ย่าตายายของปู่กับย่าเขาเขารักของเขามากเลย
อ่า
ถึงจะล่วงลับไปแล้วลูกหลานก็อยากอนุรักษ์ไว้ ของปู่กับย่าต่างๆเนี่ย
ครับ
เขาก็ให้มา แต่ถ้าประจอดนานๆแล้วไม่มีใครดูแลเนี่ยอะไรมันโดนถอด
พระอาจารย์ครับเหนื่อยไหมครับ
โอ้โห ก็ยอมรับนะ
ครับ
มาบนความที่จะต้องทำงานเนี่ย นะเหนื่อยแต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งนะ
ครับ
ไม่ว่าเราจะเป็นนักบวชหรือเป็นฆราวาสหรือว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ทุกคนเกิดมาในโลกนี้มีหน้าที่
ครับ
อย่าคิดว่ามาเป็นพระแล้วสบายกินแล้วนอนมันไม่ใช่
ครับ
ทุกคนเกิดมาเนี่ยธรรมะก็คือธรรมชาติธรรมชาติคือความเป็นจริงความเป็นจริงสอนว่ามนุษย์เกิดมาทุกคนบนโลกนี้ ทุกคนมีหน้าที่
ครับ
คุณมีหน้าที่อะไร อย่างอาตมาเป็นนักบวชหน้าที่คือปฏิบัติธรรมแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปยืนเดินนอนนั่งแค่นั้น หน้าที่ของคุณคุณต้องบริหารจัดการทำชีวิตประจำวันให้มันมีคุณค่า ต่อตัวเองต่อส่วนรวมต่อสังคมต่อวัด นั่นคือ ธรรมธรรมธรรมะของพระเจ้าเรา
ครับผม
ไม่ได้สอนเลยว่าคุณจะต้องมานั่งยืนเดินนอน
ครับ
นั่งเฉยๆหรือว่าเยือกกาย
ครับ
ต่างๆเลย ธรรมชาติของมนุษย์ต้องทำงาน
พื้นที่หน้าวัดนี้กี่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 งานครับ
อ่าทั้งดอกไม้ด้วยอะไรด้วยประมาณเจ็ดไร่
ดงไม้อีกหน่อยก็จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
อ่าแล้วจะเป็นที่พัก ผ่อนหย่อนใจ
ครับ
อ่าเป็นสวนป่าธรรมชาติ
ครับผม
ตอนนี้เราเริ่มลงไปบางอย่างแล้วเดี๋ยวก็จะมี ครอบต้นไม้มีต้นอ่าพวงคามเรื่องมือนางดอกไม้สวยงามแล้วจะออกดอกทางปีข้างล่างจะเป็นฟาร์มเต่าที่ญาติโยมชอบเอามาปล่อยวัดเนี่ย เห็นกลัวมันจะโดนเขาฆ่ากินมั่งอะไรมั่งก็มาปล่อยวัดตอนนี้พอเยอะนะครับนะครับวัดจะทำไงแล้วก็ทำให้เขาอยู่อย่างธรรมชาติ
เป็นฟาร์มเต่าข้างหน้าเป็นฟาร์มเต่าให้เต่าอยู่
กระต่ายมั่งอะไรมั่ง ดู
อยู่กับธรรมชาติ
อ่าคนก็จะได้เอออ้าว อยากมาเด็กๆมาอะไรมาก็อาจจะมาป้อนกล้วยเตาขนมปังให้กระเตากินอะไรเงี้ยนะก็ถือโอกาสเลี้ยงเข้าไปเป็นในตัว
ครับ พระอาจารย์ครับอาคารไกลๆที่เห็นที่เห็นเป็นสีเงาๆนี้พระอาจารย์ทำทำจากอะไรครับ
อ๋อนี่อันนี้เป็นอุโบสถ
อ่าอุโบสถก่อนครับ
สเตนเลส
ครับ
อ่าเป็นเป็นงานสถาปัตยกรรมที่ประยุกต์ระหว่างปูนกับโลหะก็คือสเตนเลสตอนเนี้ย
ครับ ครับ
มาประยุกต์เพื่อให้เกิดความสวยงาม
ครับ
ส่วนอาคารอันโน้นเป็นอาคารอเนกประสงค์
ครับ
อ่าได้รับ ความเมตตาจากพระครูวิราชกาญจนธรรมด็อกเตอร์หรือว่าหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนอุปถัมภ์เพื่อให้สร้างเป็นที่สถานที่ปฏิบัติธรรม
ครับ
ช่วงปฏิบัติธรรมรักษาศีลเลยก็ใช้ศาลานั้น ช่วงที่บวชนาคครูมาตลอดนี้ก็ใช้ที่อาคารนั้นในการปฏิบัติธรรมจัดงานต่างๆ
ครับ ครับ
ส่วนอาคารหลังโน้นที่กำลังสร้างอยู่ที่เห็นอยู่นั่นนะแนวกว้างอยู่นะเป็นอาคารปฏิบัติธรรมอีกหลังหนึ่งที่วัดสร้างขึ้นมาเพราะว่าบางทีสถานที่ตรงนี้เราไม่พอเราอาจจะเป็นสถานที่เดินจงกรมเดินที่ปฏิบัติธรรมแยกออกมาเป็นส่วนต่างๆที่เราทำใช้รองรับ
พระอาจารย์ครับ เหมือนใหญ่โตเกินจริง แต่จริงๆแล้วมีคนมาปฏิบัติธรรมเยอะขนาดนี้เลย
เยอะ เราใช้สถานที่ มันเป็นสถานที่โล่งนะตอนนี้ว่ามันมองดูเหมือนใหญ่โตเพราะว่าวัดอะอยากสร้างว่าเวลาคนมาปฏิบัติธรรมเนี่ยกูกำลังอยู่บนวิมานเลย
ครับ อ่า
อ่าอาคารที่อยู่เนี่ยสวยงามเหมือนสวรรค์วิมานที่เราปฏิบัติธรรมหรือว่าเราทำความดีแล้วเราได้ขึ้นสวรรค์มีวิมานอยู่
ครับ
เราสื่อออกไปว่าเนี่ยคือแค่แค่เศษส่วนเสี้ยว
มา มาถึงให้เขาสุขใจแล้ว
ให้เขาสุขใจ
ครับ
แค่นั้น
สุขกายสุขใจก่อน
ที่เราอยากได้ สุขใจก่อนแล้วก็สบายใจแล้วถึงอยากอยากมีความสุขอยากอยากอยากทำ
โอเคครับ พระอาจารย์ครับ ดอกมาชมแปลงดอกไม้แล้วได้ธรรมะตรงไหน อ่า มี มันก็จะมีคนโลกสวย คนมาดราม่าว่า
อ๋อ อ่า
โอ้ย หลวงพ่อทำอะไรเนี่ย มันต้องรับธรรมตรงๆ
คุณได้เห็นความสวยงาม นะ คุณได้เห็นความสวยงามคุณต้องได้ธรรมะแล้วหนึ่งคุณได้สุขใจสองคุณจะได้เห็นว่าแรกเริ่มการเกิดของเขาเนี่ยพอตะเข้านะเข้าเนี่ยพวกเนี้ยก็จะเริ่มเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายไปในที่สุดชีวิตคนเราก็เหมือนกันเนี่ยในวัยแรกแย้มมีความสวยสดงดงามเมื่อถึงเวลาล่วงโรยไปก็ทุกอย่างก็จบไป
ครับ
นี่คือความเป็นธรรมชาติที่เขาสอนเรามาให้เราอยู่บนโลกของความเป็นจริงว่าเกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรเปลี่ยนในท่ามกลางแตกสลายแล้วก็จบไปในที่สุด
ก็จะมีคำคมธรรมะต่างๆนิดๆเล็กๆน้อยๆติดไปในเฟซบุ๊ก
ถูก อ่าใช่
ติดติดไปในภาพถ่าย
ใช่ ในภาพถ่าย
อันนี้ อันนี้เขาจำไปตลอดชาติ
ใช่
<laughs> นี่นะครับ นี่เป็นความตั้งใจของพระอาจารย์ พระอาจารย์เทพนะครับที่ทำ
แต่ส่วนมากแล้วคนอยากจะปีหนึ่งทำงานมาเหนื่อยตลอดนะ
ครับ
ช่วงปลายปีเนี่ยโดยเฉพาะช่วงสุดท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คนอยากจะไปชื่นชมกับธรรมชาติมากกว่าที่จะไปเที่ยวอย่างอื่น
ครับ
เหมือนกับว่าอยากปลดปล่อยอยากทิ้งตัวเองที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งปีอะไรเงี้ยอยากพาครอบครัวไปเที่ยวแต่ในการเที่ยวของเขาเนี่ยลักษณะของคนรุ่นใหม่เนี่ยอยากเที่ยวชมกับธรรมชาติแม้แต่เด็กรุ่นใหม่เองก็อยากจะเที่ยวชมกับธรรมชาติมากกว่าที่จะไปสถานบันเทิงรมต่างๆแล้วนะ
ครับ นี่นะครับ
เยอะขึ้นนะนี่คือทางเลือกแล้วเขาก็เราเอาเนี่ยตามไปปุ๊บแล้วเอ้ยเหี่ยวแล้วโอ้ต้นไม้เกิดเนี่ยธรรมะก็จะสอนเขาละนะทีแรกก็เลยดู
ส่วน
สวยสดงดงามเริ่มเหี่ยวเฉาลงไปแล้วสุดท้ายก็ตายหมดแปลงเลยนะ
เพราะ
ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน
พอถึงเวลาจะจะสวยเลยตรงนี้
สวยหมดเลย
แต่ก่อนนู้นนะครับยังไม่ได้ออกแบบนะครับมีแต่ทุ่งดอกทานตะวัน
ใช่ อืม เลยตอนขึ้นตามตะวัน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เปลี่ยนแปลงมาให้มันมีความหลากหลาย
เปลี่ยนแปลงมา มาทุกปีฉากที่นี่จะเปลี่ยนไปทุกปีนะครับ
เออ เออ ใช่
นี่นะครับเป็นความ
แต่เราก็ยังรักษาธงทานตะวัน
อ่า
ในภาคพื้นแต่นี้เอ่อช่วงปีใหม่ช่วงช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยน้อยที่มากเลยที่จะเลือดดงทานตะวันส่วนมากตอนนี้จะคนจะไปเที่ยวสระบุรีลพบุรีเอ่อแต่โคราชหรืออะไรต่ออะไรกันเพราะว่าเขาปลูกเป็นพันพันสองพันไร่เขาไม่มีระบบเหมือนเราแต่เราเนี่ยไม่ต้องการช่วงนั้นเราต้องการช่วงปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะเราวัดเรามีงานประจำปีช่วงนั้นหนึ่งละสองมันเป็นช่วงคนหยุดยาวคนอยากจะเที่ยวเสริมธรรมชาติมากขึ้นตอนนี้เป็นต้น
ครับ ครับ นี่นะครับ
เราถึงมาปลูกตอนนี้
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำดอกไม้อีกอันหนึ่งพี่แบบอะไรนี่เหมือนคุณนายสุสาย
อ๋อมีไอ้สาวเชียงใหม่
อ่า
มีใส่ตามรองนะเดี๋ยวโยมก็ไปดูถ่ายรูปนี่นะ
เฮ้ย
ไล่ถ่ายในดงดอกไม้นั่นนะมีอยู่
มีมีใส่ทำ
เริ่มปลูกละ
เริ่มปลูกแล้ว
เริ่มปลูกละ
อันนี้ครับจะ
แล้วก็พวงคามเล็บมือนางเรื่องรัชวาน
ครับ ครับ
มกรข้าวแก้วจิปาถะเราเริ่มที่จะปลูกเพื่อจะเนรมิตส่วนป่ารุกชาติต่อไปเราจะทำเป็นป่า เข้าวัดไม่จำเป็นคุณต้องมาทำบุญคุณอาจจะเข้าวัดมาแล้วห้ามุมสงบนั่งพักผ่อนหย่อนใจของคุณในดงดอกไม้ก็ได้
เห็นคติธรรมที่แฝงอยู่เล็กๆน้อยๆพอเพื่อคิดได้
อ่า ใช่นั่นแหละเออ ใช่นั่นแหละ
ไม่ต้องไม่ต้องลงทุนไม่ต้องไม่ต้องไปนั่งฟังเทศน์คนจำไม่ได้
ไม่ต้อง ไม่ต้องใช่เอาแค่นั้นพอคุณไม่จำเป็นว่าเพื่อเป็นทัศนคติว่าถ้าต่อวันเราต้องทำบุญคุณอาจจะไม่ต้องไปทำบุญนี่ก็ได้คุณมาแล้วคุณเข้าไปในดงไม้หามุมสงบสงบนั่งพักผ่อนหย่อนใจของคุณก็ได้
ครับ
คุณเครียดกับชีวิตมาอาจารย์อยากหามุมสงบสงบที่นี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่คุณ อ่าเอ่อตอบสนองจุด จุดนี้ให้กับญาติโยมได้
นี่นะครับพระอาจารย์เทพวัดสี่แยกเจริญพรพระอาจารย์ครับเขาเรียกหลวงพี่หรือเรียกพระอาจารย์หรือเรียกหลวงพ่อเทพ
นะ แล้วแต่จะเลือกเลยส่วนมากเขาเรียกอาจารย์เทพนะ
อาจารย์เทพนะครับ
อาจารย์เทพก็ดียังไม่อยากแก่
<laughs> นี่นะอ่าพระอาจารย์ส่วนใหญ่พระที่นี่อยู่ต้องทำงาน
นะ ทำงาน
ต้องอย่างน้อยฝาดลาน
ต้องช่วยงาน
ต้องช่วยงาน
ต้องช่วยงานวัด กิจวัตรมันฟ้องอยู่แล้ว
ครับ
กิจวัตรก็คือข้อวัดของการเป็นพระภิกษุ
ครับ
อ่าบิณฑบาต ไหว้พระสวดมนต์กวาดวิหารลานเจดีย์ต่างๆเหล่านี้มันจะฟ้องอยู่แล้วเราต้องช่วยงานวัด
ครับ
นะโลกของความเป็นจริงธรรมะพุทธเจ้าไม่ได้สอนมาให้คุณกินกับนอนแต่ถ้าคุณ อยู่บนโลกของความเป็นจริงนะทุกคนมีหน้าที่
การการจัดบวช ภาคฤดูหนาว ได้ใช้งานได้ได้พระได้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 ทั้งทำได้ทำทำงานยังไงครับอาจารย์
อ๋อเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมให้เขาได้มีความรู้ กันจริงๆแล้วเรามีกิจกรรมงานวัดต่างๆให้เขาช่วยมีโอกาสให้เขาช่วยแต่หลักๆเลยผมอยากจะสอนเขาไปว่าทัศนคติที่ว่ากินถ้าเราบวชกันมาแล้วกินกันนอนเนี่ยมันไม่ใช่ ถ้าโลกของความเป็นจริงอะของพระพุทธเจ้าเราเนี่ยธรรมะก็คือธรรมชาติธรรมชาติก็คือความเป็นจริงความเป็นจริงสอนว่ามนุษย์เกิดมาทุกคนทุกชั้นวรรณะทุกอาชีพทุกคนมีหน้าที่ต่อให้คุณร่ำรวยแค่ไหนคุณก็มีหน้าที่เหนื่อยยิ่งกว่าชาวบ้านธรรมดาอีกเพราะ
ครับ
นอนที่หลังตื่นก่อน
อ่า
น่าจะต้องใช้เวลาทุกกระเบียดนิ้วในการที่จะคิดที่จะสร้างที่จะทำ
นี่
หนักกว่าอีกคนที่หาเช้ากินค่ำก็คือพอมีกินไปวันๆกับถือว่าสบายกว่าด้วยถึงไม่รวยแต่สบายกว่านะ
ครับ
อย่าคิดว่าทุกคนไม่มีหน้าที่เกิดมาทุกคนถ้าจะมีคุณค่าทุกคนต้องมีหน้าที่
นี่นะครับเข้ายุเข้าเยี่ยมชม TikTok พระอาจารย์เทพ
อ่า
ชื่อชื่อหลวงพี่เทพหรืออะไรครับ TikTok
อาจารย์เทพ
อาจารย์เทพวัดสี่แรกเจริญพร
เทพ ได้
ก็ดูความคืบหน้าของแปลงดอกไม้นะครับว่า ควรจะปาตอนไหนถึงเบ่งบานที่สุดนะครับ
ได้
นี่ทางช่องทำไว้ก่อนล่วงหน้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพอทำตอนนั้นมาไม่ทันคือการเดินทางมานี่ก็วางแผนอ่ะมานี่แล้วไปวัดไหนในต่อได้บ้างอ่ะ
อ่า
เราทำเพื่อว่า
พระมานี่ก็สามารถที่จะไปวัดไร่แตงทอง
ครับ
วัดพระแท่นดงลังวัดไร่แตงทองวัดหลวงปู่หลิวปนโกวัดพระแท่นดงลังอ่าหรือว่าจะมาวัดลังบ้านหลวงปู่แพ้วปวโลหรือจะเลยไปวัด
ครับ ครับ อ่า
หนองพงนกอ่าอุทยาน
ก่อนถึงวัดวัด ก่อนก่อนวัดหนองพงนกมีวัดมีพระอะไร
วัดทุ่งกระพังโหมอ่านะก็ไปไหว้พระใหญ่ได้
อันนี้มีพระองค์ ครับ
อ่าสมเด็จองค์ปฐมองค์ใหญ่ที่สุดในเขตของอำเภอกำแพงแสน
ครับ
แล้วก็ไปวัดหนองพงนกก็มีอุทยานสมเด็จองค์ปฐมต่างๆเหล่านี้นะวนเวียนอยู่แถวนี้ก็เป็นสิบวัดละโยม
ครับ
อ่า
ก็มาวันเดียวก็ศึกษาเส้นทางนิดนึง
ใช่ใช่
ก็ก็แต่ละวัดห่างกันไม่เกินยี่สิบหรือสิบกว่าโล
ใช่ประมาณสิบกว่ายี่สิบกิโลเท่านั้นเอง
นี่นะครับ ให้พรก่อนก่อนให้พรก่อนปีใหม่เลยครับอาจารย์
ก็ขอให้ ขอให้ญาติโยมอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีใหม่นี้ก็ขอให้ญาติโยมอ่ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอ่ามีความคล่องตัวในการประกอบสัมมาอาชีพทำอะไรก็ให้พบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงเฮงรวยๆตลอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจริญพร
ใกล้ๆงานนะครับทางช่องจะเผยแพร่รูป ความคืบหน้าของโครงการเอาดอกไม้นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ท่านตามได้ก็คือไปทำทาง เฟซบุ๊ก ของวัดแล้วก็ TikTok ของวัดนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร จะแปดโมงแล้วผม